พี่น้องจ๋าวันนี้มีซุปมะเขือค่ะพี่น้องดูสิ ผักเลิศๆทั้งนั้นเลยค่ะพี่น้องขามีผักลืมผัวบัวใต้น้ำผักบุ้งนา นี่พี่น้องขาก็มี ปลาแห้งแล้วก็ปลาส้ม ปลาสวายนะคะพี่น้องขานี่ค่ะพี่น้องขามากินด้วยกันเลยค่ะดูสิวันนี้ แซ่บๆจ้ะ ขอกราบสวัสดีครับพี่น้องทุกคนเจอกับสาวบ้านป่าพากิน วันนี้สาวบ้านป่าพามากินซุปมะเขือนะครับพี่น้องขา แซ่บซอนย่าทำเองพี่น้อง นี่ ว้า นี่จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ ซุปมะเขือครับพี่น้องขา มีผักนะคะพี่น้อง นี่โชว์ผักก่อนนะคะพี่น้องขาดูสิ โชว์ผักค่ะ นี่ ผักลืมผัวค่ะพี่น้อง นี่ก็มี ปลาส้มสวายซอนย่าก็ทอดปลาส้มสวายเหมือนเดิมเนี่ย เห็นไหมเป็นพี่น้องดูสิมาค่ะพี่น้องขา มาแซ่บด้วยกันจ้าพี่น้องขามาเด้อข้าวสวยร้อนๆ ต้นหอม ขอโซยมือด้วยนะคะ นี่ค่ะ ผักลืมผัว นี่คือผักลืมผัวของแท้ แต่ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่นะฮะ มีปลาหมอปลาช่อน ต่างแห้ง บัวใต้น้ำ อากาศร้อน หอมเปรย์ กระถิน ผักลืมผัว พุงปลาสวาย อร่อยพี่น้อง เนาะ บัวใต้น้ำ อร่อยอ่ะพี่น้องเอ้ย นี่ อ่า กระหล่ำ แน่นมากอ่ะ กระหล่ำ กระถิน อืม อืม ไป อืม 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 อร่อยจริงอะ เนาะนะผักเต็มหมด ขอให้ได้กินผัก ปลาสวายส้มปลาส้มสวาย อร่อย อ่ะ อิ่ม โอเคจ้าพี่น้องจ๋า ขอบคุณมากค่ะที่รับชมช่วยกดแชร์กดไลค์สัญญาด้วยนะคะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้สัญญาขอกูดบายค่ะบ๊ายบายจ้าสวัสดีจ้า